ผู้จัดการบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปงานแบบด่วนหน่อยนะอะไรเงี้ย
เออ
ก็ ก็เลยมาแทนครับ
อันนี้น้องน้องสายตรงมาเลยป่ะคะบอกว่าพี่ณเดชน์มาช่วยหน่อย
เออ
อ๋อไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นก็เป็นทาง organize
เออ
คิวว่างพอดี
ติดต่อมา
คิวมันได้พอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆว่างผมว่าง
เออ
ได้
ปฏิบัติหน้าที่
อ่ะน้องป่วย
ก็
แทน
ขอบคุณครับไป
อันนี้รับรับงานแทนน้องกี่งานฮะพี่แบร์
งานเดียวครับงานเดียวมีงานนี้งานเดียวครับ
อ๋อ เออ
น้องป่วยให้กำลังใจดูแลอะไรยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ก็ดูแลครับดูแลก็ถ้ามีเวลาว่างก็เข้าไปดูเข้าไป
ส่งข้าวส่งน้ำ
ใช่ครับใช่ใช่
อาการน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่แบร์ตอนนี้
ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นเยอะครับผม
ตอนตอนที่ทราบนี่คืออยู่ด้วยกันไหมหรือว่าแยกกันทำงาน
เออ จริงๆก็ ก็ช่วงนั้นก็อยู่ด้วยกันด้วยเพราะทำงานด้วยกันแต่ว่าตัวผมเองก็ปลอดภัยไม่มีอะไรครับผม
อ่า ปลอดภัย เออ
แต่ถือว่าเป็นรอบรอบสอง
รอบสอง
ใช่ครับน้องเป็นรอบสอง
น้องน้องก็คือแบบก็ไม่รู้เนาะว่าติดจากไหนแล้วตอนนี้เนาะพี่แบร์เนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ เอ่อใครเป็นก็ได้หมดอะตอนนี้
แต่ทีเนี้ยเหมือน
เอาจริงๆตอนนี้ณเดชน์กลัวโควิดบ้างไหม
ผมก็กลัวอยู่เพราะว่าคุณพ่อก็ติดเตียงฮะแต่เราก็ต้องแบบระมัดระวังแต่ว่าเราทำงานกับทุกวันเราต้องเช็คหน้ากองทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
เออ อืม
ก็ไม่ต้องค่อยไม่ต้องเสียค่า เอ ที เค บ่อยเท่าไหร่
เออเออ
โชคดีของผมไป
แบบแบบแบบนี้เราเราต้องแยกตัวออกจากบ้านมามาอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหม
ใช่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 ครับจริงๆบ้านผมโชคดีมีสองหลังด้วย ถ้าถ้าเป็นก็คือแยกอีกหลังหนึ่งได้เลยอะไรเงี้ย
แต่ณเดชน์ยังไม่เคยติดเลยใช่ปะ
เออ
เออจริงๆติดไปแล้วแต่ว่า
เงียบเงียบเรื่องมันเงียบเงียบ
แต่เงียบๆไปเพราะว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
เพราะว่ามันไม่เป็นข่าวก็เลยแบบ
เออ
เอ๊ะ
อันนี้พี่แบร์จะเห็นแบบงานน้องงานที่เป็นคู่กันเงี้ยก็จะเหมือนขยับแล้วก็เลื่อนไปเยอะเหมือนกัน
ครับ
เออตอนนี้มันวางแผนยังไงบ้างคะว่าอีกกี่วันน้องถึงจะกลับ
ใช่ครับใช่
มันมันกระทบเยอะไหมกระทบเยอะ
มารับงาน
เออจริงๆเท่าที่ทราบเนี่ยเร็วๆนี้น้องก็กลับไปทำงานแล้วนะครับอาจจะมี cancel สองสามงานนะครับผม
เออ
นะแต่ว่าหลังจากนี้กลับมาก็คงต้องต้องเหนื่อยหน่อย
เออ
เป็นกำลังใจให้กันไป
อย่างตอนนี้มีอาการอะไรแบบว่าต้องต้องดูแลพิเศษไหมเสียงหายหรืออะไร
เออ
ตอนนี้คงคงน่าจะจะเขาเรียกอะไรฮะอาจจะแบบ มันไปไหนมาไหนไม่ได้มันต้องกักตัวอยู่ในบริเวณอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ มันคงน่าเบื่อพี่เออมันทำอะไรไม่ได้
แต่เราก็
เขา
เนาะ
เช็คอาการน้องตลอดเวลาใช่ไหม
มีบ่นบ้างไหมเพราะว่าหลายๆคนที่ต้องกักตัวเนี่ยจะแบบอ่ะอาการไม่น่าเป็นห่วงแต่เบื่อมากกว่า
ครับผมก็ต้องคอยแบบว่าให้กำลังใจคอยแบบ
นี่กำลังใจดีอยู่แล้ว
ดูแล ครับผม
เออ
คิดถึงไหมคะไม่ได้เจอ
entertain ยังไงบ้างคะโทรไปหาทุกวันไหม
เออจริงๆก็คุยกันตลอดอยู่แล้วครับใช่ใช่ก็ถ้ามีถ้ามีว่างมันมีอะไรก็เข้าไปดูเขา
เออ คิดถึงไหมคะเพราะโควิดมันมากั้นกลางระหว่างเรา
ไม่เจอกันไม่ได้
คิดถึงไหมคะ
ไม่ไม่เป็นก็คิดถึงครับ จริง
โอเค ได้คุณแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แบร์
อ่ะถาม พูดถึงราชนาลี นาลีหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ลายกินนารีก็ จริงๆก็ เป็นเรื่องที่ตั้งใจมากครับจริงๆแล้วทีมงานนักแสดงทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากเพราะเราใช้เวลาการถ่ายทำค่อนข้างนานมากๆผมก็รอรอดูอยู่นั่นแหละครับก็จริงๆก็ถือว่าเอ่อสองวันแรกก็ถือว่ามีคนมีคนชอบเยอะมีคนมีคนชื่นชมเยอะเพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยมันเป็นสืบสวนสอบสวน
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องราวก็ดำเนินไปค่อนข้างที่จะคาดเดาไม่ได้ ใครอ่านนิยายมาก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันก็พี่อ๊อฟตั้งใจทำงานนี้มากๆก็ผมเชื่อว่าตอน อี พี สาม อี พี สี่ สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องมันมากๆแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ
เหมือนหลายคนแบบเหมือนตอนนี้เริ่มติดแล้วว่าเนื้อเรื่องมันแบบเหมือนชวน
ชวนดูต่อ
ชวนเอออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ดีใจครับจริงๆละครแนวนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับสืบสวนสอบสวนแล้วก็ คือเท่าที่คุยกันไว้ตอนแรกเนี่ยก็แทบจะแบบ เราก็ยังคิดเลยว่าจะตัดต่อมาเป็นยังไงพี่ออฟจะไดเรกออกมาเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับสุดยอดมากๆทีมแบ็คอาร์ตสุดยอดมากๆเลยครับจริง
อืมหายเหนื่อยไหมพี่แบร์หลังซุ่มมานาน
ๆหายเหนื่อยครับบางทีผมแทบจะแบบรำคาญตัวเองด้วยซ้ำทำไมหงุดหงิดง่ายขนาดนี้อะไรเงี้ย
แบบว่าคิ้วเป็น Angry Bird เลย
ใช่ครับแบบเรื่องนี้โวยวายแต่จริงๆมันมีปมครับ
อ่า
มีปมกับกับเรือนหมอโหมดของแม่พุทธซ้อนเนี่ยแหละครับเนี่ยคือคือประเด็นหลักเลยว่าทำไมหลงอินถึงแบบเริ่มมีอาการกับกับแม่หมอพุทธซ้อนเนี่ยประมาณนั้นนะฮะ
ซึ่งจะไม่ค่อยได้เห็นพี่แบร์ในบทเกรี้ยวกราดอะไรขนาดนี้
ใช่ครับจริงๆเรื่องนี้ก็ตั้งใจทำการบ้านค่อนข้างเยอะมากๆครับต้องการที่จะจะเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรซ้ำๆเดิมๆในการแสดงของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับเรื่องนี้
ถือว่าปลดล็อกการแสดงในอีกมุมมองหนึ่ง
ใช่ครับใช่ผมว่าอาจจะโตด้วยแหละครับมีบทหลากหลายให้เราเล่นเรา เรามีโอกาสได้เห็นลู่ทางของการแสดงในหลายๆแบบมากขึ้นไงครับเราก็เราก็พร้อมที่จะรับแล้วก็ทดลองมันแล้ว เออผลมันก็เป็นผลที่ดีกับเราด้วยอะไรเงี้ย
คือเหมือนเป็นเป็นเรื่องที่คนไม่ได้รอดูความจิ้นแต่ว่ารอติดตามเนื้อเรื่องด้วยสำหรับเรื่องเนี้ย
ใช่ครับใช่คือคือเรื่องนี้จริงๆถ้าถามหาความจิ้นเนี่ย แทบจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยหรือว่าบางคนอาจจะเอ้ยณเดชน์ญาญ่าเล่นด้วยกันอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยฉีกฉีกความเป็นเป็นณเดชน์ญาญ่าออกไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับดีใจครับ
อืม เขาเรียกว่าเป็นเคมีแบบแบบใหม่เนาะที่แฟนๆจะได้เห็นกัน
ครับผมใช่ครับใช่
โอเคขอบคุณค่ะพี่แบร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสร็จจ้า พี่แบร์เดินหน้านิดนึงตอนมืดโอเค อ่ะตอนนี้นะ